สำหรับประเด็นต่อมาคดีแก๊งตบทรัพย์ อธิบดีกรมการข้าวนะครับบิ๊กเต่าออกมาบอกว่าหมายจับเนี่ยมาแน่ๆนะครับสัปดาห์นี้ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังคลิป บิ๊กเต่านะครับมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องคดีแก๊งศรีสุวรรณครับ
อันเนี้ยมันเป็นขบวนการรีดทรัพย์จริงๆไม่ใช่เอาหมายจับไปเฉยๆเนี่ยมันก็ยัง แห้งๆอยู่ ผมต้องการสดๆให้ประชาชนรับรู้รับทราบ เมื่อกี้นี่ประชุมกัน เล็กน้อยแล้วก็น่าจะประมาณวันพุธหรือพฤหัสนะครับขอเลื่อนเวลาไปนิดหนึ่งนะครับ
มีคนขับบ้างไหมครับ
ออกหมายเพิ่มไหมคะ
หมายถึงจะออกเพิ่มใช่ไหมครับ
ครับ
ประมาณสักกี่คนได้ครับ
ก็อย่างน้อยหนึ่งคน อย่างน้อยนะ
ใช่บรรลาลายาหรือเปล่า
ก็เป็นคนในกลุ่มนะเป็นคนในกลุ่มนะครับ
มีพฤติการเป็นยังไงคะผู้ที่ออก
มี
ก็ร่วมกันนะร่วมกันนะครับ
กลุ่มตอนกลุ่มที่ว่าเนี่ยคือกลุ่มใกล้ชิดใช่ไหมคะกับผู้ต้องหา
ครับครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
กระเทยมั้ง
ฐานที่ห้องนั้นเนี่ยเกิดมีความเสียหายจริง มันจะมีผลต่อการทำคดีของเรามากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างครับ หรือที่มีอยู่ตอนนี้เพียงพอที่จะเอาผิดกับ3คนนี้ได้ไหมฮะ
ถ้าแนวทางการสืบสวนเนี่ย ผมว่า ถ้ามีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็อะไรเนี่ย ผมก็ยังเชื่อมั่นในพยานหลักฐาน เพราะว่าการทุจริตเนี่ยไม่หลักฐานเนี่ยเพียงน้อยนิดเนี่ยก็เอาได้แล้วนะครับมีพยานหลักฐานมีคำพูดมีการเรียกร้อง ก็ดำเนินคดีกันได้แล้วนะครับจริงๆจริงๆผมเชื่อว่าถ้าจะ ดำเนินคดีกันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยาก
ก็จะส่งทีมเจ้าหน้าที่เข้าไปร่วมกับทางพิสูจน์หลักฐานด้วยไหมครับ เพื่อที่จะไปตรวจสอบหารายละเอียดอะไรพวกนี้ครับ
เป็นเรื่องของให้พยานให้พิสูจน์หลักฐานเขาพิสูจน์ก่อน ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะครับ แต่ผมไม่ยืนยันนะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่านะครับก็ต้องนำเรียน ผู้สื่อข่าวและ พี่น้องประชาชนก่อนครับ
มีพยานหลักฐานอะไรที่เราอยากได้จากบริเวณชั้น2ของกระทรวงเกษตรบ้างไหมครับ
ยาวจัง
หลักฐานเบื้องต้นเราก็ มีพอสมควรแล้วนะครับเราว่า มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเผาทำลายกันนะครับผมว่า ยังไงหลักฐานมันก็มีในตัวของมันอยู่แล้วนะครับมันยังเก็บอยู่ที่นู่นที่นี่ นะครับมันไม่ได้หายไปนะครับ โดยที่กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยไม่รู้ตัว ปล่อยไก่ออกมาไม่รู้เท่าไหร่นะครับเขาเรียกว่าเสียเชิงเสียฟอร์ม ประมาทเลินเล่อทำกันจน เป็นประจำจนคิดว่าไม่มีคน เข้ามาล้อมมาสู้ นะผมว่าเขาทิ้งพยานหลักฐานไว้เยอะแล้ว
ท่านขอเน้นๆได้ไหมครับว่าตัวพยานหลักฐาน
ถามอัจฉริยะได้เรียบร้อยไหม
หวานเจี๊ยบ
หวาน
ท่านครับเส้นตายของคดีวงข้าวเนี่ยครับเส้นตายอยู่เมื่อไหร่ยังไงครับที่เราต้องส่งให้ทางปปชหรือว่าส่งทาง
ไม่ส่งแล้วฮะปปช.ส่งให้เราดำเนินการฝ่ายเดียวแล้วนะครับนี้เราก็มีหน้าที่ทำสำนวนส่งอัยการทุจริต
ท่านขอเน้นๆได้ไหมครับว่ามีพยานหลักฐานตัวไหนที่จะสามารถเอาผิดในส่วนของผู้กระทำความผิดได้ครับที่อาจจะท่านอาจจะต้องเป็นการโปรเทคตัวเองเพื่อที่ไม่ให้ถูกฟ้องกลับครับ
ชั่วโมงนี้ไม่มีแล้วนะพยานหลักฐานค่อนข้างที่จะ แน่นหนา นะครับไม่เราไม่ต้องการแล้วนะครับวันนั้นไม่จำเป็นต้องจับเงิน 500,000 ก็ได้ นะครับ แต่ในเมื่อสถานการณ์มันไหลไปเรื่อยๆมันไหลไป เราก็พยายามที่จะ รวบตัวผู้ต้องหาให้ได้คาหนังคาเขา ให้รู้ให้สังคมรับทราบว่าอันเนี้ยมันเป็นขบวนการรีดทรัพย์จริงๆไม่ใช่เอาหมายจับไปเฉยๆเนี่ยมันก็ยัง แห้งๆอยู่ ผมต้องการสดๆให้ประชาชนรับรู้รับทราบนะครับว่า ขั้นตอนวิธีการเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับวันนั้นน่ะ ที่เราต้องการดำเนินการตรงนี้นะครับก็เพราะว่า มันเป็นการบีบบังคับ ที่จะให้เอาเงินมาแล้วก็ลบโพสต์นะครับมันเป็น ก็พนักงานสอบสวนเนี่ยแล้วก็ชุดสืบเนี่ยรวมทั้งผู้เสียหายเนี่ยก็ได้รวมพยานหลักฐานทุกขั้นตอนทุกถ้อยคำ ทุกลายทุกแชทไว้หมดแต่แชทพวกนี้ มันยังไม่ปรากฏสู่ สังคมนะครับเรายังเก็บไว้เป็นพยานหลักฐานนะครับ
มีตัวบงการใหญ่ที่ใหญ่กว่านายเอกไหมครับ
ผมบอกว่าการนำเข้าซึ่งพยานหลักฐานที่จะเอามาร้องกันเนี่ย เหตุผลมันต่างกัน บางเหตุผล ต้องการที่จะเอาตำแหน่งใช่ไหมที่ผมเคยพูด บางเหตุผลต้องการที่จะเอาเงิน ตรงเนี้ย แล้วผู้ต้องหาเนี่ยก็มาปฏิเสธถ้าผู้ต้องหาให้การรับสารภาพแล้วก็พูด ข้อความที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเนี่ยมันก็ไปได้ แนวทางการสืบสวนเนี่ยเราพอรู้แต่เวลาพอสอบเข้าสำนวนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมีคำสั่งให้ตำรวจกองปราบเข้ามาลงช่วยคดีนี้ด้วยอะค่ะยังไงคะ
คือตอนนี้นะครับท่านมีความเป็นห่วงนะครับเพราะว่าคดีมันกำลังขยายวงนะครับขยายวงแล้วก็มันมี พยานหลักฐานที่จะนำเข้าสู่สำนวนเนี่ยที่ต้องทำให้ทันก่อนที่จะส่งอัยการนั้นก็เอาชุดสืบสวนเนี่ย เข้ามาช่วยนะครับเพราะว่า ตัวของปปป.เองเนี่ยมีกำลังพลน้อยนะครับแล้วก็มีคดีเยอะนั้นก็ตั้งเป็นรูปคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งมี ท่านรองผู้บัญชาการนะครับมานั่งคุมอีก ทีหนึ่งนะครับ
ประเด็นที่บิ๊กเต่าแถลงนะครับมีความคืบหน้า3ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยในส่วนของคุณอัจฉริยะ
ค่ะ
มามอบหลักฐานให้บิ๊กเต่าเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องข้าราชการกระทรวงเกษตร2คนที่เป็นคนให้ข้อมูลดร.เอกหรือว่าเอกปากน้ำเนี่ยแหละเกี่ยวกับการทุจริตในกระทรวงเกษตรนำไปสู่การตบทรัพย์นะครับคนแรกเนี่ยเขาใช้ชื่อย่อนะครับ
ค่ะ
ว่าสมมตินายกอไก่ละกันคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับเอกปากน้ำเป็นข้าราชการระดับสูง ของกรมการข้าวส่วนอีกคนนึงเนี่ยชื่อนายขอไข่ เป็นข้าราชการระดับสูงของกระทรวงเกษตรอยู่เบื้องหลังรัฐมนตรีรายหนึ่ง ของกระทรวงเกษตรแต่ไม่ใช่ร้อยเอกธรรมนัส ทำหน้าที่ชงข้อมูลกรมฝนหลวงให้ขบวนการตบทรัพย์ นำไปร้องเรียน กรรมาธิการต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นแรกในส่วนประเด็นที่2เนี่ยบิ๊กเต่าบอกว่าสัปดาห์นี้นะครับเผลอๆก็วันนี้แหละ ออกหมายจับเพิ่มอย่างน้อย1คนนะครับเป็นคนใกล้ชิดในขบวนการ ก็พอจะเดาๆกันได้แหละหลายคนก็เล็งว่าเป็นภรรยาคุณศรีสุวรรณหรือไม่
อืม
หรือว่าคนใกล้ชิดเกี่ยวกับเรื่องการกระทำความผิดครั้งนี้นะครับส่วนประเด็นที่3เนี่ยบิ๊กเต่าบอกว่า
ค่ะ
เหตุไฟไหม้ที่กระทรวงเกษตรเนี่ยไม่ส่งผลกระทบต่อรูปคดีนะเพราะว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยทางตำรวจ มีมากพอสมควรแล้วสำหรับความเสียหายเรื่องไฟไหม้เขาพบว่ายังไงบ้างนะครับอุ้ม
เขาก็พบว่าได้รับความเสียหายหนักมากโดยเฉพาะห้องครัวนะคะและคาดว่าจะเป็นจุดต้นเพลิงค่ะมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าจำนวนมากโดยให้นายชัยยาเนี่ยใช้พื้นที่กรมชลประทานเนี่ยเป็นที่ทำงานชั่วคราวค่ะส่วนกรณีที่มีสสพรรคก้าวไกลเนี่ยเรียกร้องให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดซึ่งเขาก็บอกว่าอยู่ในดุลพินิจของกองพิสูจน์หลักฐานเน้นย้ำว่าไม่ควรเอาประเด็นทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนค่ะ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของคดีตบทรัพย์ศรีสุวรรณนะครับสัปดาห์นี้มีออกหมายจับเพิ่มแน่นอนนะครับเดี๋ยวตามต่อเนื่องแล้วกันว่าท้ายสุดเนี่ยมันจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนะครับ